นิบาตหิจปานาตัวแปลว่าก็แลก็แลเริ่มต้นข้อความเรียกว่าวากายรัมภาหรือว่ากายรัมภาโจตกาแปลว่าอันหนึ่งกล่าวอีกในหนึ่งเรียกว่าสัมปินทนาตาแปลว่าถึงอย่างนั้น
อยู่ลั่น
กินจาปีหรือกามังเรียกว่าอรุจิสุจนาตาแปลว่าเหมือนอย่างว่าอยู่ล่างยาตาเรียกว่าตัปปติการณโจตกาแปลว่าฝ่ายว่าส่วนว่ากล่าวแยกต่างประธานการเรียกว่าปะคันตาราโจตกาแปลว่าแต่ว่ากล่าวแยกตัวประธานเดียวกันเรียกว่าวิเศษโจตกาแปลว่าเพราะว่าเหตุว่าแสดงผลยืดยาวเรียกว่าเหตุโจตกาแปลว่าด้วยว่าแสดงผลโดยย่อเรียกว่าปาราโจตกาแปลว่าจริงอยู่แท้จริงกล่าวรับรองความจริงเรียกว่าธนิการณโจตกาแปลว่าอ่านตอนต้นปฏิเสธตอนล่างอนุโลมเรียกว่าอันวยโจตกาแปลว่าอ่านตอนล่างกึ่งปฏิเสธตอนต้นอนุโลมเรียกว่าพยาติเรกโชตกานิบาตยี่สิบตัวนี้สัมพันธ์ว่ากิริยาวิเศษณาอาทาแน่แท้อวสังแน่แท้นูนาแน่นานาต่างต่างปัตยาจำเดิมปะพุติ
จำเดิม
ปุณาอีกปุณาปุนังบ่อยบ่อยพิโยยิ่งพิโยโสโดยยิ่งอาวีแจ้งกวจิบางมิจฉาปิดมุทาปามุสาเทสกิงคราวเดียวสัตกตุงร้อยดาวสนิกังค่อยค่อยสะยังเองสามังเอง